โอ้ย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  เชิญครับมาทำไมครับ
ครับ สวัสดีครับ ไปไหนกันครับ วันนี้เห็นมากันเป็นขบวนใหญ่โตเชียวครับ
ก็ ครับ ฮัลโหล ก็สวัสดีครับขบวนใหญ่ขันหมากมานี่นะก็เป็นถือว่าเป็นวันดีวันนี้ทราบว่าบ้านนี้มีลูกสาวสวยมีฟักแฟงแตงกวานะ ทางขบวน ขันหมากเนี่ยก็อยากจะมาสู่ขอ ทางฝ่าย เจ้าสาวนี่ว่ายังไงครับ
ครับวันนี้เอ่อไม่ทราบพาใครมาครับท่านครับจะพามาสู่ขอเอ่อสาวบ้านนี้เนี่ยสาวบ้านนี้มีหลายคนนะครับท่าน
ครับ
ไม่ทราบว่าวันนี้จะมาขอใคร
โอ้นี่ผมก็พา นี่นะหนุ่มสุดหล่อหน้าตาดีนะ